ก่อนเดินทางไกลควรตรวจสอบรถจุดไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้อิฐมาแนะนำ8ขั้นตอนตรวจสอบรถง่ายๆนะครับ สวัสดีครับผมอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่กันก่อนเลยล่วงหน้า เดี๋ยววันนี้มาแนะนำ8ขั้นตอนการตรวจสอบรถนะครับ ตรวจสอบเองได้นะครับ เบื้องต้นก่อนเดินทางไกลควรดูอะไรบ้าง เดี๋ยวมาแนะนำก่อนเลยนะครับ อย่างแรกเลยที่จะแนะนำก็คือเดินดูรอบๆรถก่อน อันนี้เป็น basic พื้นฐานก่อนเลยนะ เดินดูรอบๆรถว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ก้มดูใต้ท้องรถหรืออะไรพวกนี้ ดูยางดูอะไรว่ามีอะไรตำหรือเปล่า ขั้นตอนแรกเลย ดูจากในฝากระโปรงรถ ตัวนี้เป็นส่วนสำคัญของตัวรถนะ หลังจากเราเดินดูรอบๆคันเช็คความเรียบร้อยและเรียบร้อย อย่างแรกเลยที่จะให้ตรวจเช็คก่อนก็คือตัวแบตเตอรี่ เราสังเกตพวกขั้วแบตเตอรี่ว่ามันสกปรกหรือเปล่านะครับ มีคราบขี้เกลือหรืออะไรไหม ถ้ามีคราบขี้เกลือเราก็เอาทำความสะอาดซะหน่อย เอาเป็นแปรงหรืออะไรก็ได้มาขัดซะหน่อยนะครับ แต่ก็ตรวจเช็คระดับน้ำกลั่นอย่างแรกเลยนะ ก็คือเราไปดูที่แบตเตอรี่ก่อน ถ้าสมมุติว่ามีตัววัดไฟก็วัดค่าไฟสักนิดนึง แต่เอาจริงๆแล้วก็คือเราดูเบื้องต้นก่อน แล้วก็จับสังเกตอาการของตัวรถนะครับ เวลาสตาร์ทรถช่วงหลังๆมามันมีดึงยาวๆ ค่อยสตาร์ทติดหรือเปล่า หรือว่าเหมือนตอนช่วงใหม่ๆสตาร์ทชึ่มปุ๊บติดเลย อันนี้ก็แสดงว่าแบตยังดีอยู่ ถ้าเริ่มดึงยาวๆแล้ว ลองหาร้านแบตหรืออะไร ถ้าเราดูว่ามันเริ่มผิดปกตินะ ก็ให้เขาวัดเช็คโวลต์ให้สักนิดนึง อย่างที่สองนะครับ เราตรวจเช็คตัวน้ำมันเครื่อง ถ้าเป็นรถยี่ห้ออื่นๆนะ เราก็ลองสังเกตดูที่มันมีเป็นก้านวัดแบบนี้เราดึงขึ้นมาตรงๆได้เลย ดึงออกมาก่อน แล้วก็ถ้ามีเป็นผ้าสะอาดหรืออะไรเงี้ยเราก็เช็ดลู่ซะก่อนนะ แล้วก็เอากลับลงไปที่เดิม เสียบไปให้สุด หลังจากเช็ดแล้วนะ แล้วเราก็ดึงมาดูอีกรอบนึงว่าระดับน้ำมันเครื่องเราเนี่ยมันจะมีเป็นจุดบอกอยู่ว่าอยู่ระหว่างจุดล่างกับจุดบนเนี่ยมันอยู่ต่ำเกินไปหรือเปล่า ปกติก็คืออยู่ในจุดล่าง ระหว่างจุดล่างกับจุดบนนี่คือปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไร แต่อย่าให้ต่ำกว่าจุดด้านล่าง หรือว่าเกินจากจุดด้านบน น้อยไปก็ไม่ดี มากไปก็อันตรายนะครับนะอย่างที่สองเราก็ตรวจเช็คน้ำมันเครื่อง อย่างที่สามนะครับ เราดูน้ำในหม้อพักน้ำนะ ตัวนี้สำคัญ อีกหนึ่งตัวถ้าเราเดินทางไกลๆเนี่ยเรื่องความร้อน ตัวนี้เป็นตัวระบบหล่อเย็นก็คือเราก็ต้องดูว่ามันต่ำกว่าขีดแม็กไหม ต่ำกว่าขีดแม็กแต่ว่ายังอยู่ใน <coughs> ไม่ต่ำกว่ามิลเนี่ย ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่อย่างปกตินะครับ ถ้าฉุกเฉินจริงๆผมเติมเป็นพวกน้ำเปล่าหรืออะไรพวกนี้ได้นะ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำมากเพราะมันจะมีตะกันในตัวแผงหม้อน้ำแนะนำเป็นเติมเป็นน้ำยาหล่อเย็นที่ผสมเสร็จแล้วจะดีกว่า ถ้ามันต่ำเกินนะ แต่ปกติระบบพวกนี้เป็นระบบปิดมันจะไม่หายไปไหนอยู่แล้ว ถ้ามันมีพร่องลงไปต่ำมากๆเนี่ยก็สังเกตก้มดูใต้ท้องรถสักนิดหนึ่งว่ามีเป็นคราบน้ำหยดหรือเปล่าอะไรพวกนี้ อย่างต่อไปนะครับก็เป็นพวกน้ำมันทั่วๆไปอย่างเช่นตัวน้ำมันเบรก อย่างที่3เราดูระบบเบรกเลยตัวนี้ก็ตัวสำคัญเหมือนกัน ระบบเบรกตัวน้ำมันเบรกก็จะเป็นระบบปิดเหมือนกันสามารถเปิดตรวจเช็คได้ง่ายๆด้วยตัวเองนะ มันก็มีขีดบอกอยู่อะไรบอก เปิดตรวจเช็คแต่ว่าตัวน้ำมันเบรกเนี่ยมันจะ ยุบลงไปเรื่อยๆตามการใช้งานของตัวผ้าเบรกถ้าผ้าเบรกหน้าสัมผัสมันเริ่มหายไปเยอะๆเนี่ยน้ำมันเบรกก็จะเข้าไปแทนในตัวคาลิปเปอร์ ตัวนี้ก็ในส่วนพื้นฐานพวกนี้จะอยู่ในหน้าห้องเครื่อง ถ้าผมแนะนำเลยง่ายๆอย่างแรกเลยนะ ลูกค้าดูตามระดับสายตาเลยพวกระดับน้ำปั๊มน้ำมัน power หรืออะไรพวกนี้เราดูตามระดับสายตาเช็คเอา ในส่วนของห้องเครื่องนะจบไป อันที่4นะครับที่จะแนะนำให้ตรวจเช็คก็คือตัวยางปัดน้ำฝน เผื่อกรณีมีฝนตกหรือว่ามีขับลุยอะไรเละๆนะครับ มาเช็คสภาพใบปัดน้ำฝนลองฉีดน้ำแล้วปัดกระจกดูก็ได้นะครับ อย่างแรกเลยเราเอาผ้ามาเช็ดก่อนแล้วลองฉีดน้ำปัดกระจกดูว่ามันขึ้นเป็นเส้นหรือเป็นอะไรหรือเปล่าว่ามันเริ่มเสื่อมสภาพแล้วหรือยัง นี่ก็เป็นจุดสำคัญในส่วนของตัวทัศนวิสัยตัวรถนะครับ ขั้นตอนที่5เนาะเราก็ดูที่ตัวยางรถยนต์และตัวนี้ก็เป็นส่วนสัมผัสพื้น ตัวนี้เรามาตรวจเช็คเรื่องสภาพหรือว่าคุณภาพยางอย่างแรกเลยดูง่ายๆก็ได้เราลองดึงไอ้พวกนี้ดู ถ้ามันเริ่มขาดแล้วอะไรพวกนี้แสดงว่ายางเริ่มอายุเยอะแล้ว แล้วก็มาดูอีกทีหนึ่งก็รอยเส้นตามพวกล้อยางถ้าเริ่มมีแตกลายงา ก็ถ้าสะดวกเมื่อไหร่ก็น่าจะถึงเวลาได้เปลี่ยนแล้ว เช็คดูพวกสะพานยางอะไรพวกนี้ตามการใช้งานนะครับแล้วก็ดู เขาเรียกว่าพวกตะปูหรืออะไรอย่างเงี้ยมีอะไรตามไหม อย่างสำคัญหลักๆเลยก็คือลมยาง ตรวจเช็คตามมาตรฐานเลยนะครับที่ตัวรถจะมีบอกอยู่แล้วนะครับค่าแรงดันลมยางควร จะเติมอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ส่วนใหญ่ทุกคันนะ เปิดประตูไปจะอยู่ที่ฝั่งคนขับ จะมีแผ่นบอกอยู่ตรงนี้เลย จะมีบอกอยู่ว่าค่าแรงดัน ควรเติมประมาณกี่ปอนด์นะครับ บางทีลูกค้าสงสัยเอ๊ะทำไมรถใหญ่ๆยังเติม ลมยางแค่ประมาณ29ปอนด์30ปอนด์เองตามค่ามาตรฐานโรงงานจริงๆมันเป็นค่าแรงดันนะไม่ใช่ว่าลมที่มันอยู่ข้างในนะมันเป็นแรงดันที่ดันออกมานะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็แนะนำอยู่ประมาณ 30-35 ลูกค้าลองจับสังเกตดูแต่ถ้าขับทางยาวๆผมแนะนำให้เติมแข็งๆไว้ก่อนเลยปลอดภัยกว่า เราลองเปิดเทสเลยไฟหน้าไฟหรี่ไฟสูงแล้วก็ พวกระบบไฟเลี้ยวสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับเราเปิดไฟเช็คหมดทุกตัวเลยเราเปิดไฟฉุกเฉินไว้แล้วเราก็มาดู ในตัวด้านหน้ารถ ไฟหน้าติดครบไหมซ้ายขวา ไฟเลี้ยวติดครบไหมนะครับถ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกเราก็เช็คด้วยทางด้านหน้าด้านหลังมีไฟตัดหมอกก็ลองเปิดเช็คดูได้เลย ตัวนี้ความปลอดภัยพื้นฐานเลยข้อ6แล้วนะตรวจดูระบบไฟของตัวรถ ด้านหลังติดครบ ถ้ามีคนช่วยอีกคนนึงก็ลองเข้าเกียร์ถอยลองเหยียบเบรกแล้วให้ เป็นเพื่อนๆหรือเป็นคนในครอบครัว ช่วยเช็คให้อีกหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับ ก็มาเข้าที่ข้อที่ 7 แล้วนะครับ ที่ควรตรวจเช็คก็คือประกันของตัวรถนะ เช็คให้ดีว่าประกันเราขาดหรือเปล่า ประกันพรบอะไรมีให้ครบนะครับ แล้วก็ภาษีต่อครบถ้วนถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง เพื่อความสบายใจนะ ส่วนใหญ่จะเจอนะประกันหมดแค่ประมาณ 2-3 วันเกิดอุบัติเหตุ ทางที่ดีก็คือเราตรวจเช็คประกันวันที่ หมดอายุเพื่อความสบายใจ ข้อ 8สำคัญสุดนะครับ ข้อสุดท้ายตรวจเช็คสภาพร่างกายตัวเองนะครับ ก่อนเดินทางไกลพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ตรวจเช็คสภาพว่าเรามีไข้มีอะไรหรือเปล่า ถ้าไม่ไหวอย่าฝืนนะครับ ก็ด้วยความเป็นห่วงจากอิฐอีซูซุนะครับ ฝากลูกค้าทุกๆท่าน ถ้ามีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อิฐด้วยนะ เบอร์ผม 093-907-9070 เบอร์ผมนะครับ 093-907-9070 อิฐรับเองทุกสายนะ เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจอีซูซุทั้ง MU-X และก็ D-Max ทักหาอิฐได้เลย โปรโมชั่นดีๆ มีให้ทุกท่านแน่นอนครับ สวัสดีครับ